หัวใจท้องสีอ่อนเพราะปานไฟสุมไอ คงสิเป็นเรื่องใหญ่ผัวเอาเมียแม่หน่อยมันขมคอยละวางสวง คือนั่นควงกันอ้ายบาดตาฉันแท้ มือนี่ฟ้าเป็นสีแลแลตะเวนลงแดดท่วมอ่อน เท่าย้ายไปครัวบ้านคือนานโอ่งตาวคืนนั่งหรือยืนก็คือพอใจจดจ่อบ่เป็นสุขสาวท้องสีเป็นทุกข์ใหญ่หลวงสีท่วงแขน เขาเป็นแฟนเป็นสู่กันมาตั้งแต่ก่อน ตู่ผัดเอาห่อนห่อนตามตื้อยางไป หอดบ่ท่านได้มักซ้ำเฝ้าดวนตัดสินใจ ย่านแพ้สาวท้องไข่ อีแม่ขาวคนนั้น ไผกะคงคือขาหัวอกของพันระยังสติตองเบิดมุง เป็นกะวนกะไวอยู่ในสมองพวงเสือ ลำเออเว้าจมผู้เดียว นี่นา โอ้ยเท่าย้ายไปครัวบ้านคือน่านเตากลับมาแท้ ในหัวใจท้องสีห่วงผัวเอาเมียหน่อย ปาดโท ท้องสีหรอบ่คืดบ่ฝันเลยว่ามันสิไปมักอีแม่ขาวอยู่วัดอยู่บ้านนั่น มันนี่ท้องฝนแขวไว้แล้วมือนี่กูคือศูนย์แห้งแท้
เอาสิ แม่มาแล้วไปบอกพ่อมึงบอกผู้เฒ่าผู้แก่มาเหมือนคันมันมานี่เอามันได้มุดดินแกนหนีโลเดอร์สี
ให้มันมาเลยมือนี่บ่ต้องบอกผู้เฒ่าผู้โถข่อยบ่ต้องการข่อยต้องการตั้งแต่อีท้องไข่เดียวเนี่ย
เอา มันต้องมานี่แท้ให้มันเล่ากันให้มันแล้วกันไปเลยกูบ่อนซ่อนน้ำแม่มัน ผู้ใดไปอย่างบัดนี้ ข้าเจ้าสิแห่กันไปใส่สิ ตาย
แม่มันตาย
คันมันเมื่อยปานนั้นมันก็สั่งว่าตายเพื่อนล่ะ
เฮ้ยเจ้าจะไปกินเมาปานนั้น หัวเขาคือเมาแห้ง กินจน
หยุดเดี๋ยวนี้ หยุด
สายบัวสายบัวสายบัว
มึงจะเศร้าวะ
สูแห่หยัง
ฮะ
แห่น้องไผ่
กูว่าบ่แม่นแห่น้องไผ่
แห่หยัง
แห่นางพญาลิง
บ่แม่นเว้ยบ่แม่นเว้ยกูแห่ดูกแม่ไอ้แหลมขอทาดเว้ย
บ่แม่น
บ่แมน
แม่นแล้วแห่ดูกแม่กูแล้ว ก็ไปแห่ดูกพ่อมึงต่อ เนี่ย
สมน้ำหนามึง
จะออกกองบุญน้ำดอก
แม่
ผู้
ป้า
แม่
ใดบอกสูแฮมานี่
แม่ลูกไผ่ตัวนี้เลี้ยวเบิ่งได้เป็นหยังสิกแล้ว
เอาแล้วบอกมา
ตาฮักตาฮักแม่หัวโล้นขอรออยู่
ตาฮักแต่มึงแล้วกูบ่ฮักกูบอกว่าพ่อมันหนีจะพามันหนี
มึงจะเบ้าแต่เลี้ยงหัวโล้น
มันสิเป็นตาฮักแม่มันมองใดหัวโล้นขุนหลวนอยู่กูไม่มองเป็นตาอยากตะกินจักเม็ด
อีปอบมึงนี่เดี๋ยวมันมีเสน่ห์ดี
เสน่ห์มองใด
รูปไปยักษ์อะ สร้างเว้าแท้
โอ้ยกูขอป่วยซะเถอะกันสิรวบหยามาดิไอ้ขบอย
จ้างเงินเลือกกัน แน่
แต่ยังเจ้าก็เฮ็ดแบบนี้
เอาท้องสีเป็นหยังคือเฮ็ดแบบนี้คือกันฮะ
เอาท้องสีมักเจ้าแหม่
เอามันหลดลูกเอา
คอยบ่เคยหักท้องสีเถื่อ
เขาบ่มักมึง
สิบอกให้เด้อ
จิตมึงเบาหยังมึงเก่งใจกูได้แม่
คืนอยู่ไปฮอดตายเท่าทิมซื่อๆก็บ่เอา
นั่น เท่ากะเท่า เฮ้อ
มังโดแม่
เออ
แม่ ฉันบ่ยอมบ่แล้วเป็นส่วนตกลงกัน มื้อนี้มากันครบสู่คนเบิดเยี่ยง เรื่องเมียหลวงเมียน้อยบ่เคยฝันจักเถื่อ
เอาแล้ววัน
ใครเป็นหยังกูบ่เขียนลงกระไดแต่ขึ้นบ้านบ่ทันในลังกระดาน
เอามันละ
อีท่องไข่
ไม่เอาไม่เอา
มึงมาสร้างหน้าด้านประจานต่อสังคมบ่สมเป็นนาง
แน่แน่
ศาสนาหมองเปียก
แน่แน่อย่าเฮ็ด
เมียมาตายยังนี่
อย่าเฮ็ด
มึงบ่
อีปอบมึงเอ้ยคือวุ่นวายซะเนาะ
นี่ละ ตีนสินลูกตีนสินตีนสินลูกตีนสิน
แม่ยังเจ้าสิเขาน้ำเกียร์บ่
แม่หยังบักทิด
สิเขาน้ำเกียร์ให้มัน
มึงเห็ดหยังมึงจะรูลาพาเปียกกูได้เด้
มา
เดี๋ยว
บักไดสิเข่าอีไดสิเข่า
ลูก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 
พวก
เอาละ
สู้มัน
กูสิเข้าให้
ท้องสี
เมื่อ
ไป
มึงเมื่อบ้านมึงแต่เขาว่ามักมึงเขาจะเอาผู้นั้นเขาบ่เอาผู้นี้
กู
บ่ได้
จะได้ท้องไข่
คันกูบ่ได้มันก็ต้องบ่ได้คือกัน
นี่แม่
กูบอกมึงแล้วแมนบอกว่าจะพามันมาบ้านกูอีนี่คือกันนะเขาแล้วคาบข้อลูกมึงเมื่อแม่
จังไหนพระเจ้า
ซุ่มหมูหมาเดียนเก้ามาเฝ้าตั้งแต่โตผูอยู่นี่
เจ้าคือว่าหมูว่าหมาคือแท้เดี๋ยวนี้แม่
เอากูสิเตะห่านี่มันตกพุ่นกันนะ
ให้ง่าย
เจ๊คอยรถแม่คอยจากไปคอยจากไปนั่นตีนเจ้า
คันกูเตะนี่มึงมันตกค่อยๆเด้อมึงไก่เติบอยู่เด้อ
คอยจาก สีบเวิร์นจุ๊บรถตี
เอามันในหน้าสีเตะมันให้กูจักบาทเนี่ยนะ
เจ๊กู มาดู มึงเห็นบ่นี่มึงสิก็จ้อปืดฉินมาหากูเหรอ ฮะเคยมีแห้งย้อนเหรออยากมีแห้งเหรอ เนี่ยเนี่ย
จำนั่นน่ะลูกไผ่กูน่ะมันบ่สำเม็นย้อนดอกเว้ย
เนี่ย แมนอยู่ แมนอยู่
เอาซ้ำขาผุ่นกูจังสิไป
อีผา
คักอยู่ดอก
กูมามือนี่กูก็สิมาเอาลูกกูขึ้นเมื่อ
เออคาบข้อกันไปเลย
สูจะบอกคาบคาบคือกูคือเป็นหมาอะไรไหม
เอามึงฝากหมาแหม
ป้าที่ทูอีผาอีหาอีหมาเถ่า
ว้ายอีหมานมไว้
อย่าว่าหมามันน่าเกลียด
ฮะ
อีนี่มันสุรนักเถา โย่
ว่ามันสะใจ
สุนัขกะรุ่นมีราคานะโว้ยออกมา15 มือ15,000พุ่นนะพอตุหลอดเสือ
ป่านนั่นเหรอแม่นแหละเรามีเงิน
ไป
ขายได้ผู้เดียวหาพี่ตู้หลอดเท่านั้นซื้อผู้อื่นบ่ซื้อหรอกหมา
กาตาม
ไปท่องไข่
แม่ เว้ากับลูกชายเจ้านั่น
อันว่าความหักนั้นแม่หักคิดเห็นอกแต่ว่าตกซาตาผู้ใหญ่เขาบ่เห็นพร้อมให้ลูกถอยย่อมแพ้กลับขึ้นเมื่อน้ำแม่สะก่อนค่ำจังคอยปลดคอยแก่หลายมือสิจืดจางไปท้องไข่กลับขึ้นเมื่อบานน้ำแม่ลูกปะ
ไปเมื่อ โหนะแม่ว่าโตผิดนั่น ผิดแล้วก็ยอมรับผิดได้ไหม
เขามากันยาย
เอาละแม่
เห็นอกเห็นใจเขาเนี่ย
พนมมือว่าผิดแล้
ผิดแล้วมาแรงมาตาย
ว
เอาไอ้นี่แม่มันคือหมดแต่
หัวใจ พา บ่สาซื่อ
โอ้ยยังไม่ได้กินต้มไก่ซ้ำ
แต่มือนี้สิขอจือ
ฟังดูแม่
ความที่มันพลาดพังให้มันมมผ่านไป ว่าสิอดอยู่ใดมันเกินที่สุดวิสัย
ให้
ให้บ่เห็นความใน ก็ส่วนดูดีหา
บ่ต้องให้บ่ต้องให้
มึงไงหาพ่อหาแม่มึงไอ้บักลูกหมามึงตายเลยกูว่าเงินมัน คอยเลี้ยงมาป่านไหน
เอาเจ้าจะตายแล้วก่อนสิบ่ได้กินต้มไก่ โอ้ย
เจ้าไปผมเอาเห็นบ่
กูไม่เอากันมึงเอามึงตายลูกตายเลยบักลูก
อันไม่ผมเอาผมจะตายอยู่นี่
ตายเยอะแม่มันจะแม่เลือดดำก้อนนึกก่อนจะเสียดาย
ต้องไข ต้องไข อะไรก็ละ
มึงอย่าไปห่วงมัน
ไอ้ขโม
ไอ้ขโมย
ย
ไอ้ขโมย
ไอ้ขโมย ไอ้ขโมยขึ้นมาต้องใครกันนะ
พลอย
ไอ้ขโมย
พลอย ตายอีหลีสิลูก
ไป ไป ไป
บาดตัวมึงตายน้ำเขาอีหลีมึงตายเลย
น้ำ
ไม่ต้องสนใจแม่ คอยบ่เอาดอกของตาย
ใจบ่ได้บ่ได้เดี๋ยวใจใจกัน พยาบาลพยาบาลนี่
พยาบาลเอาเลยมึงกูบ่อันซ่อนอีนะ
เอา
คาบลูกมึงเมื่อบักอันนี้มันเป็นศพแล้วกูก็บ่ซ่อนเลือดน้ำก้อนกูตัดทิมกูบ่เอา
แม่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 
กูบ่เอา กูบ่
แม่ ลูกเจ้าลูกเจ้าแม่ลูกเจ้า
ลูกใครก็ตามกูบ่เอา
อย่าไปใจดำอย่าไปใจดำปานนั้น ไปเอาไหม เขาจังไหนดอกไป ลูกเจ้าแม่ลูกเจ้าเจ้าสิหนีไปใส่บังมันก่อนบักคำพลอยหัน
ไม่หยัง กูบ่เอาลูกกูกับเมียนอยู่มันบ่ฟังความกู กูสิเอามันเฮ็ดหยังกูเว้ามันมับมับมับอยู่เขาบ่เว้าฟ้อพ่อความมันหอดบ่ฟังความกู
คำพลอย คำพลอย
โอ้ย
สูหามสู
คำพลอยทำใจดีๆไว้ลูกอีเจิ้นมาถอยอีเจิ้น
โอ้ย เจือน
ไปเลย มา
เจือนเอาหน้ามาแม่เจือนจังไหน
โอ๊ยมันสิขึ้นบ่ล่ะนี่
ไป ไปไป
ไอ้คำพลอย แล้ว
เออมันย่านน้ำกวงมันมาเคียมบัดเนี่ย เป่าเป่าเป่าเอาน้ำเป่า เอาจืดเป่า
ห่วยโอ้กูเป่าพิษหัว
โอ้ยเมื่อยเรียนพูดมองตั้งน้ำกับไก่ว่าสัน
<laughs>
โอ้
เอาใจดำทั้งแม่ทั้งลูกไผ่บาเนี่ย เอาคือใจดำคักแท้หีเนี่ย
คือใจดำแต่
แม่มึง คือใจดำคักกระดอกกระเดียแท้
ป๊าด ดำคักเว้ย
เออใจดำซ้ำนี่หีจะดำซ้ำใด